ลิซ่าจากสาวน้อยบุรีรัมย์สู่ศิลปินตัวแม่ระดับโลก คุณรู้จักลิซ่าลลิสามโนบาลหรือ lisablackpink กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เธอคือไอดอลเคป๊อปคนไทยที่สามารถครองใจแฟนๆ ได้ทั่วโลกภายในระยะเวลาอันสั้น แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าเธอเริ่มต้นมาจากไหน กว่าจะมาเป็นลิซ่าที่คนทั้งโลกรู้จักกันในวันนี้ เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับลิซ่าหรือชื่อจริงคือลลิสามโนบาล เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2540 ที่บุรีรัมย์ลิซ่าเป็นเด็กที่ชื่นชอบการเต้นและการร้องเพลงตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ทุกครั้งที่มีงานแสดงในโรงเรียน เธอจะเป็นตัวเด่นที่ถูกจับตามองลิซ่าไม่ใช่แค่เป็นเด็กที่ชอบเต้นเท่านั้น เธอยังมีพรสวรรค์ที่โดดเด่น เธอเข้าร่วมประกวดการเต้นและชนะมาในหลายเวที ทั้งในระดับโรงเรียนและระดับประเทศ ความฝันของเธอไม่ใช่แค่เป็นนักเต้นธรรมดาธรรมดา แต่เธอต้องการจะเป็นไอดอลเคป๊อปให้ได้ และแล้วโอกาสครั้งใหญ่ของลิซ่าก็มาถึงในปี 2010 เมื่อ YG Entertainment ค่ายเพลงดังจากเกาหลีใต้ ได้เปิดออดิชั่นในไทย ลิซ่าที่มีอายุเพียง 13 ปีในขณะนั้น ได้ตัดสินใจเข้าร่วมออดิชั่นในครั้งนี้ และเธอทำได้ เธอคือคนเดียวจากผู้สมัครหลายพันคนที่ผ่านการคัดเลือกจากการออดิชั่นในครั้งนั้น แต่การเดินทางของลิซ่านั้นไม่ง่าย เธอต้องย้ายไปที่เกาหลีใต้และใช้ชีวิตเป็นเด็กฝึกของ YG นานถึง 6 ปี ลิซ่าต้องฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน เรียนภาษาใหม่ และปรับตัวกับวัฒนธรรมที่ไม่เคยคุ้นเคย แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ เธอฝึกฝนจนพัฒนาตัวเองให้เป็นศิลปินที่สมบูรณ์แบบ จนในที่สุดเวลาของเธอก็มาถึง ในปี 2016 ลิซ่าได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปที่กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก เธอเป็นแรปเปอร์หลักและนักเต้นหลักของวงที่มีสไตล์การเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ และทักษะการแรปที่โดดเด่นทำให้เธอเป็นที่จดจำได้ในทันทีที่เปิดตัว Blackpink ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น ลิซ่ากลายเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน อเมริกา และอีกหลายประเทศ ทุกครั้งที่ลิซ่าปรากฏตัว แฟนๆ มักจะต้อนรับเธออย่างอบอุ่น และทำให้เธอเป็นที่รักของเหล่าบลิงหรือแฟนคลับ Blackpink อย่างเหนียวแน่น ลิซ่าไม่เพียงแต่เป็นศิลปิน K-POP เท่านั้น แต่ด้วยสไตล์และเสน่ห์ที่โดดเด่นของเธอ เธอยังเป็น Global Ambassador ของแบรนด์หรูระดับโลกอีกหลาย ๆ แบรนด์ เช่น celine blvgari หรือ Maccosmetics เรียกได้ว่าเธอคือไอคอนแฟชั่นที่มีอิทธิพลในระดับนานาชาติทั่วโลก และล่าสุดลิซ่าได้เป็น House Ambassador ของแบรนด์หรูอย่าง louisvuitton ในปี 2024 นี้อีกด้วย และความสำเร็จยังไม่หยุดแต่เพียงแค่นั้น ในปี 2021 ลิซ่าได้เปิดตัวซิงเกิลโซโล่ครั้งแรกในชื่อลลิสา และกลายเป็นไวรัลในทันที มิวสิกวิดีโอของเธอทำลายสถิติยอดวิวกว่า 13.6 ล้านวิวใน 24 ชั่วโมงแรก และกลายเป็นศิลปินเดี่ยวที่ทำลายสถิติยอดวิวสูงสุดในวันแรกของโลกอีกด้วย ในปี 2022 ลิซ่าคว้ารางวัล Best K-pop ในงาน MTV Video Music Award จากเพลงลาลิสา และเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ชนะรางวัลสาขานี้ และตอกย้ำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เมื่อลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัล Best K-pop อีกครั้งในปี 2024 เป็นครั้งที่ 2 จากผลงานเพลง Rockstar ของเธอ ซึ่งนับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปินเดี่ยวคนแรกที่คว้ารางวัลอันทรงเกียรตินี้ได้ถึง 2 ครั้ง ลิซ่ายังเป็นคนไทยที่มีผู้ติดตามใน Instagram มากที่สุดในโลก ด้วยยอดผู้ติดตามกว่า 104 ล้านคนจนถึงปัจจุบัน และโพสต์ของเธอยังมีผลกระทบต่อวงการแฟชั่น และวงการเพลงอย่างมหาศาล โดยในแต่ละโพสต์ของเธอจะมียอดกดถูกใจไม่ต่ำกว่า 1 ล้านครั้งในทุกๆโพสต์ เธอเป็นหนึ่งในไอดอล K-POP ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกในเวลานี้เลยก็ว่าได้ และล่าสุดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ลิซ่าได้รับเกียรติให้ไปแสดงโชว์บนเวทีในงาน Victoria's Secret Fashion Show เวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการแฟชั่นของโลก ซึ่งลิซ่าเป็นคนเอเชียคนที่ 2 และเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นเวทีนี้ จากเด็กสาวที่มีความฝัน ลิซ่ากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ทุกคนรู้จักและรักเธอ เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้ามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ความฝันจะกลายเป็นจริงได้เสมอ และนี่คือเรื่องราวของลิซ่าลลิสามโนบาล เด็กสาวจากบุรีรัมย์ประเทศไทยที่ก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วคุณล่ะครับ รู้จักลิซ่าในแง่มุมไหนบ้าง คอมเมนต์บอกโค้ชบีหน่อยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์